เป็น Chevrolet Trailblazer 2.8 LTZ1 นะครับ 4 Wheel Drive เป็นตัว 7 ที่นั่ง PPV นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ให้การตอบรับค่อนข้างดีเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นโฉมใหม่เลยเห็นไหมได้ทำการอัปเกรดเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่เปลี่ยนไฟหน้าขับไปไหนจอดไหนมันก็ทำให้เราดูว่ารถไม่ตกรุ่นเลย วันนี้ก็จะมาพามาชมนะครับรถยนต์เข้าใหม่นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ Chevrolet ก็คือเป็นตัว 7 ที่นั่งนะครับเป็นแนวสไตล์ PPV นะครับต้องบอกเลยว่า ไอ้รุ่นเนี้ย เวลาที่มันมีเข้ามาในร้านมันก็จะบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วเขาหากันอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นโฉมใหม่เลยเห็นไหมฮะดูสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับรถโฉมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นโฉมใหม่แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากระจังกันชนต่างๆล้อต่างๆเนี่ยมันเป็นรถที่เป็นรถโมเดลปี 2013 นะครับก็คือเป็นตัวแรกของ Trailblazer นั่นเองแต่ลูกค้า ได้ทำการอัปเกรดก็คือเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่เปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนอะไรพวกนี้เพื่อให้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับมันก็จะมีจุดที่มันต้องเปลี่ยนอยู่ประมาณ 2-3 จุดนะครับก็ได้เป็นรถรุ่นใหม่เวลาที่ขับไปไหนจอดไหนมันก็ทำให้เราดูว่ารถไม่ตกรุ่นเลย โฉมสุดท้ายที่เขาอยู่ก็คือเป็นโฉมเนี่ยก็คือเป็นโฉมปัจจุบันเลย เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมพร้อมๆกันรอบคันเลยรถคันนี้นะครับเป็น Chevrolet Trailblazer นะครับ เครื่องยนต์เป็น 2.8 LTZ1 นะครับต้องเป็น 1 ด้วยนะครับตามสเปคแล้วก็เป็น 4 Wheel Drive เป็นรุ่น 7 ที่นั่งนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับก็สภาพของรถโดยรวมไม่ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีนะครับเดี๋ยวผมจะมีจุดให้ดูกันพร้อมๆกันไปเลย 1 อัปเกรดหน้ามาให้เราเรียบร้อยละสวยเวลาที่เขาอัปเกรดมา ชิ้นต่างๆมันก็ดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ล้อนะครับก็มีการหาให้มันตรงกับรุ่นใหม่นะครับมาใส่ให้เรานะครับอธิบายนิดนึงนะครับล้อหลังมันใส่ได้ฝาครอบนะครับล้อหน้ามันจะใส่ฝาครอบไม่ได้ต้องเป็นฝาครอบของรุ่นที่เป็น 4 wheel drive เพราะว่าเพลาขับด้านหน้าของรถที่มันขับเคลื่อน2ล้อกับรถ 4 wheel drive เนี่ยมันไม่เท่ากันไปหาที่มันเป็นรุ่นของ 4 wheel มาใส่เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ได้ใส่อยู่ก็จะประมาณนี้ ข้างหลังมีฝาให้เรียบร้อย Trailblazer นั่นมันเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันต้องเป็น LTZ เนี่ยมันจะเป็นเม็ด LED ละ ไฟท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะดูเวลาที่เราเลือกหารถเนี่ย มันชอบมีน้ำเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ มีคราบฝุ่นเข้าไปบางทีก็เป็นไอน้ำต่างๆนะครับแต่อันนี้ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับตามภาพที่เห็นเลยนะครับรถที่มันแปลงหรืออัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วล้อต่างๆใส่มาตรงรุ่นเลยนะครับ ก็ช่างสรรหาปกติถ้าเขาแปลงหน้าเสร็จล้อเขาไม่ค่อยสนใจแล้วแต่อันนี้ก็ไปตามเพื่อให้ได้ล้อภายนอกดูสวยเลยเรียบร้อยเลยทีเดียวจะ confirm สภาพของสีรถให้นะครับเผื่อบางทีดูผ่านกล้องแล้วมันไม่เคลียร์มันไม่ชัดนะครับรถมันจะมีรอยตำหนิอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งรอยสีแต้มมาแล้วนะครับชิ้นเนี่ยนะครับสีที่เขาเคยทาเก็บมานะสีมันไม่ดี สีเนี่ยมันก็จะมีเพี้ยนๆสักนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวแก้ได้นะครับแต่ช่วงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าขออนุญาต เอารถให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้อู่สีจะค่อนข้างเต็มเผื่อลูกค้าบางท่านไม่ซีเรียสแล้วค่อยไปทำทีหลังได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีพิ้นพวกนี้ หนึ่งแล้วก็ประตูหลังบางคนที่สีมันเพี้ยนอยู่นิดนึงซึ่งเราเห็นได้ด้วยสายตานะครับแต่บางทีกล้องถ้ามันแพนไปแล้วมันมองไม่เห็น ก็จะพยายามแจ้งกันให้ทราบนะครับก่อนที่จะส่งมาทำสีนะครับมันเคยมีการเก็บสีมาแล้วนะครับมันถึงเป็นแบบนี้นะครับแต่เก็บสีมันอาจจะคุณภาพได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักพอผ่านกาลและเวลามาเสร็จมันก็สีมันก็จะเพี้ยน drop เหลืองหน่อยพาไปชมข้างในพร้อมๆกันครับภายในนะครับก็ต้องบอกเลย LTZ1 เนี่ยนะครับมันจะมีจุดแตกต่างก็คือนี่มันจะมีเบาะไฟฟ้า ถ้าเป็นพวก LT จะไม่มีถ้าเป็น LTZ มีแล้วนะครับแต่ถ้าเป็น 1 ก็จะต่างพวก Navigator ต่างๆที่มาจากโรงงานนะครับแต่ คณะลูกค้าท่านเดิมก็เปลี่ยนวิทยุเป็นรุ่นที่มันแบบ sync กับมือถือในรุ่นใหม่ๆได้แล้วมันก็ อัปเกรดเข้าไปอีกนะครับสภาพของเบาะหลัง เห็นไหมครับอยู่ในสภาพที่ต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยเวลาที่เราไปดูรถเราต้องดูผ้าหลังคาด้วยแต่นี่มาดูเบาะหลังกันข้อดีแล้วข้อเสียแบบนี้นะโดยปกติบางคันจะเห็นมีกล่องเนี้ยเป็นอุปกรณ์ที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปไม่ใช่ standard จากรถเขาใส่กล่องขึ้นมาเพื่อให้ตรงนี้มันมีพื้นที่ space ที่มันสูงขึ้นเท่าระดับของเบาะเวลาที่เราวางของอะไรมันจะได้เป็นระนาบเดียวกันนะครับท่านสามารถหาซื้อใส่ได้เลยนะครับเวลาที่เรามีผ้ายางปูแบบนี้เราจะดึงเบาะขึ้นนะมันจะต้อง ออกสักนิดนึงที่ดึงมันอยู่นี่ มาดูสภาพของหนังนิดนึง มาดูนะครับดูสภาพของหนังเรียบร้อยเครื่องมือต่างๆแม่แรงนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมฮะเครื่องมืออยู่ครบอุปกรณ์ถอดต่างๆอยู่ครบเลยให้ดู พวกน็อตนะครับต่างๆนะครับมันอยู่สภาพที่เรียบร้อยนะครับไม่มีรอยขยับนะครับเป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานเวลาที่เราดู ต่างๆนะครับพวกซีลตะเข็บเราก็จะต้องดูนะครับซ้ายขวา รางน้ำซ้ายขวานี่ต้องดูนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วเราพ่นกันสนิมให้อยู่แล้วนะครับเราพ่นให้ทุกคันนะครับสำหรับเป็นรถกระบะรถ PPV เราจัดการพ่นให้นะครับประกันสนิมของเราก็เป็นโพลิเมอร์สูตรน้ำมีรับประกันให้3ปีจะสังเกตเห็นว่าเจ้าของเดิมดูแลรถมาดีนะครับเปลี่ยนโช้คมาตัวแพงนะครับเห็นไหมครับเป็นกระบอกสีเหลืองของ Profender ปรับระดับได้ นะครับทั้ง4ต้นนะครับเป็นกระบอกสีเหลืองและช่วงล่างที่ผ่านการพ่นกันสนิมแล้วก็จะดำสวยแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูอยู่ในคันนี้ ครบเลยหน้าก็แปลงให้แล้วแบบหล่อๆล้อก็ใส่ให้แล้วนะครับแล้วก็โช้คก็เปลี่ยนให้แบบดีด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าบางทีท่านผู้ชมอยู่ไกลนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูก็ตามหรือว่ามีคนจะมาดูรถให้ก็ตามแล้วแต่สะดวก แต่ถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางมาดูหรือว่าดูรถไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยชำนาญ ก็สบายใจได้นะครับเราการันตีให้ก็คือเรามีการรับประกันให้ก็คือ body เนี่ย ไม่มีการชนหนักนะครับไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อนะครับไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อนเลขไมล์แท้นะครับเราการันตีให้5หัวข้อนี้เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อไปนะครับเพื่อการันตีให้ท่านสบายใจ พาไปชมห้องเครื่องก่อนฝากระโปรงนะครับด้านหน้านะครับก็ เป็นฝากระโปรงที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับเปลี่ยนเพราะว่าลูกค้าท่านเดิมนี่เปลี่ยนหน้าแปลงหน้าฝากระโปรงจำเป็นเราต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นฝาแท้เชฟนี่แหละเขาแต่งรถดีนะครับผมจะบอกให้เวลาที่ผมดูที่เคยซื้อหลายคันเนี่ยบางที part ที่มา เป็นรถสีอื่นพวกภายในที่เขาได้มาก็จะเป็นสีอื่นนะครับแต่คันเนี้ยโครงสร้างของด้านในของฝากระโปรงต่างๆเนี่ยมันเป็นสีขาวหมดเลยซึ่งเขาเลือกที่จะใช้สีขาวตรงรุ่นอยู่แล้วมันเลยพวกสภาพของสีพวกซีลตะเข็บต่างๆมันเลยดูเรียบร้อยนะครับ บางคันถ้าได้ฝากระโปรงสีอื่นมาแล้วมาใส่ทำสีเนี่ยสีมันจะหนาเลย นะครับแล้วมันจะดูรู้นะครับแต่อันเนี้ยถือว่าเจ้าของรถเล่นรถเป็นนะครับแล้วรักรถนะครับไม่งั้นไม่มาแต่งเปลี่ยนโช้คแปลงหน้าแล้วก็เลือกฝากระโปรงที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้แน่นอนเราก็จะมาดูนี่นะครับในเรื่องของจุดพวกหัวฉีดต่างๆนะครับเราให้ดูเปิดให้ดูนะเพื่อ แบบนี้นะครับจริงๆรถส่วนใหญ่ก็มีลูกค้าบางประเภทที่เปิดฝาครอบเครื่องเพื่อเวลาที่เราเปิดฝาครอบเครื่องแบบนี้มันจะเห็นได้ชัดนะครับเวลาที่มีน้ำมันรั่วซึมต่างๆนะครับนะแต่เราก็ เปิดอยู่นะครับก็ให้ดูนะครับแต่ครั้นี้มีฝาครอบเครื่องครับเดี๋ยวเวลาตอนที่ท่านผู้ชมมาดูรถจริงก็จะปิดแล้วนะครับเพราะว่าเราถือเปิดให้ดูตอนถ่ายคลิปนะครับและที่สำคัญนะครับรถเนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ยก็จะดูพวกคานหน้า ต่างๆดูว่าอยู่สภาพเดิมไหมซ้ายขวา นี่ก็คานเดิมเลยเดิมๆฝากระโปรงก็เดิมแต่น็อตนี้ต้องมีรอยขยับอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับแต่มันไม่มีชนเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเพื่อดึงก้านน้ำมันเครื่องให้ดูสักนิดนึงนะครับว่าเครื่องหลวมไหม ก็ประมาณนี้นะครับดึงเพื่อให้ดูว่ามีควันไอควันมันขึ้นสวนก้านออกมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไม่มีนะมาข้างในเรามาดูรถภายในของเรานะครับว่ามันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะจากสำเนาเล่มนะครับประมาณ2 ถึง 3 ลำดับเจ้าของนะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกคู่มือต่างๆ book ต่างๆมีค่อนข้างครบนะครับเวลาที่เราซื้อรถเนี่ยถ้ามันไม่มี book เวลาที่เราเช็คเราก็ทำการเช็คประวัติไปที่ข้อมูลของศูนย์นะครับว่ามันมีการเคลมหรือระยะเคลมมีประวัติเลขไมล์เท่าไหร่เราทำการเช็คให้หมดนะครับ คราวนี้เราก็เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วปกติถ้ารถหลายลำดับเนี่ยผมไม่การันตีเลยนะครับแต่อันนี้เราเช็คให้แล้วนะครับแล้วเราก็ดูข้อมูลแล้วว่ามันแท้แน่นอนเราก็ทำการเช็คนะครับว่าชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์นะครับว่ามันชั่วโมงการทำงานมันสัมพันธ์กับเลขไมล์เข้ามาที่เมนูมันนะครับแล้วก็หา ชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์นะครับแล้วเราก็มาเทียบสเปคกับเลขไมล์นะครับว่ามันอยู่มีความเป็นไปได้เท่าไหร่แล้วก็เช็คข้อมูลในศูนย์ประกอบนะครับก็การันตีให้นะครับผมว่าถ้าเป็น LTZ เนี่ยเบาะมันเป็นเบาะไฟฟ้า แบบนี้นะครับและแอร์มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับแล้วอีกอย่างตรงนี้มันจะเป็น Navigator นะครับแต่เนื่องจากเจ้าของท่านเนี้ยเขาเปลี่ยนแล้วนะครับก็จะใช้เป็นพวก Android พวกที่มันเป็น touch screen แล้วทันสมัยแล้วนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับก็บลูทูธ Wi-Fi ต่างๆได้เต็มที่เลยนะครับก็ มันก็จะอัปเกรดกว่าตัวเก่าเพราะตัวเก่ามันจะ ใช้อะไรไม่ได้กับมือถือเลยนะครับเพราะรุ่นใหม่สมัยนี้ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในมือถือกันหมดแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นปุ่ม 4 wheel drive นะครับนะแล้วก็อย่างอื่นๆก็ใช้งานง่ายปกติไม่ได้มีอะไรนะ อันนี้เวลาที่เราเปิดต้องเปิดทุกคันนะครับ อย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อดูขาว่ามันหักไหม นี่มันอยู่ในเรียบร้อย อ่ะอันนี้ก็เป็นที่เท้าแขน นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วรถพวกนี้มันก็ดูแลไม่ยากอยู่แล้วเขาถ่ายน้ำมันเครื่องมาเดือน 10 ปี 64 นี่ก็เดือน 12 ปี 65 ถ่ายครั้งต่อไป109,000นะครับ อันนี้มัน107,000แล้วใกล้แล้ว ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจหรือเป็นเจ้าของรถคันนี้ไปแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เอาไปเปลี่ยนของเหลวนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นแบบสายพานนะครับ ต้องเปลี่ยนสายพานราวลิ้นนะครับ ต้องเปลี่ยนสายพานทุกๆประมาณ110,000 120,000ถ้าให้ชัวร์ท่านก็เปลี่ยนได้เลยสำหรับท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สนใจคันนี้นะครับหรือสนใจรถคันอื่นในร้านหรือในคลิปอื่นๆก็แล้วแต่นะครับร้านของเรานะครับถ้าท่านสะดวกนะครับเดินทางมาดูรถ หรือมีคนจะมาดูรถมีช่วยมาดูต่างๆ มาได้เลยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9นะครับซอย 39นะครับเข้ามาในซอย 15 เมตร ร้านอยู่ทางด้านขวามือนะครับอยู่ที่แถวสวนหลวงร9ประตูเฟื่องฟ้านะครับหรือถ้าเกิด search จาก Google Map ครับแล้วก็ search คำว่า 32 Auto Car แบบนี้แล้วก็กดค้นหานะครับอย่างนี้นะครับก็จะเจอร้านของเรานะครับเผื่อท่านใดที่มาไม่ถูกสำหรับวันนี้ ลืมบอกราคา คันนี้นะครับราคา 479,000 บาท เป็นรถปีโมเดลปี 2013 ก็ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ แล้วก็ผ่อนได้สบายๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้ ผมนะครับแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ